แค่ฟัง Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ
ถึงจะผ่าตัดสำเร็จด้วยดีเนี่ย แต่คนไข้ยังต้องทำกายภาพอีกเยอะมากนะคะ
แล้วแบบนี้เขาจะกลับมาเตะบอลได้อีกไหมครับ
ต้องเรียนโค้ชตามตรงนะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคนไข้ค่ะ บางคนเนี่ยใช้เวลาไม่นานก็สามารถกลับมาเล่นได้ใหม่ แต่ว่าบางคน โชคร้ายหน่อยก็อาจจะกลับมาเล่นไม่ได้อีกเลยค่ะ
กายลูก
ผมเพิ่งกินยาไปเองนะครับ มีอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เวลานี้เขาไม่เยี่ยมไม่ใช่หรอ
เออเบาๆ กูแอบเนียนเข้ามา
แล้วมาทำเชี่ยเวลานี้เนี่ย
พอดีกูมีอะไรอยากให้มึงดูอ่ะ ตามกูไปดาดฟ้าหน่อยดิ
มึงบ้าปะเนี่ย กูเพิ่งผ่าตัดเข่ามานะเว้ย
เออว่ะ งั้น ขี่หลังกูไหม
นี่มึงคิดเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
เออน่า ไปเร็ว หรือมึงจะนอนเป็นหมาหงอยอย่างนี้ ไป เร็วเออเออเออ
แค่ด่านฟ้าแน่นะ
เออโรงพยาบาลให้ไปไหนวะ
โอ้ยค่อยๆกูเจ็บ
สำออย
เตะปากมึงได้ไอ้สัตว์
ยื้อให้ได้ก่อนมึงอะ ไหวปะเนี่ย
สายลม
เออครับเฮีย
ทำงานควบสองกะไหวแน่นะ
ไหวครับต้องขอบคุณเฮียมากๆเลยนะครับที่ช่วยผม
เฮียก็ช่วยเองได้เท่านี้แหละขอให้เก็บเงินแล้วก็ จ้างทนายได้เร็วๆนะ
ครับ เฮ้ย
รับบทเป็นคนดีเหรอมึง นี่กูอุตส่าห์แกล้งจัดฉากให้มึงขโมยนาฬิกากูไปขาย มึงจะได้มีเงินไปจ้างทนาย มึงรับบทเป็นคนดีเงี้ย ชาติไหนมึงจะได้มีเงินไปช่วยพี่มึง ฮะ
จริงๆแล้ว ผมก็ยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้างครับพี่ แต่ผมต้องหาส่วนที่เหลือมาคืนพี่ครับ
เอาเป็นว่าเดือนนี้มึงยังไม่ต้องจ่ายแล้วกัน ถือซะว่าเป็นสิ่งเดียวที่กูช่วยมึงได้ตอนนี้ แล้วก็ ค่าล้างรถ ไม่ต้องทอน
อ้าว ทำไมมาซะดึกเลยล่ะลูกฮะ ไหนว่าจะนอนบ้านไงคืนนี้
คืนนี้กั้งขอนอนกอดย่านะครับ
กัง
ครับ
ย่าถามจริงๆนะ กังคิดว่าสายฟ้าเขาเป็นคนทำเหรอ
ก็เขาบอกว่าเขาเป็นคนทำไม่ใช่เหรอครับ
เอาจริงๆนะ ย่าว่าคนที่รักน้องอย่างสายฟ้า คงไม่ทำให้น้องเขาลำบาก ทุกวันนี้ย่าก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะลูก หรือว่า สายฟ้าก็จะโดนข่มขู่
ย่าครับ ตอนนี้ย่ากำลังเห็นใจคนที่ทำให้พ่อต้องเป็นแบบนี้นะครับ คนจน เวลาอยากจะได้ตังค์มันทำได้ทุกอย่างเลยย่า อย่าไปเห็นใจเพราะว่าสงสารมันเลยครับ เพราะสุดท้ายคนที่เจ็บก็คือเราเอง
โอ้ยจะถึงเนี่ยกูเมื่อยนะเว้ย
โอ้ยไอ้สัตว์กูดิต้องบ่นเมื่อย ใกล้ถึงแล้ว อ้า โอ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ได้ไหม
นี่มึงพากูมาดูท้องฟ้าเหรอ ดูใน YouTube ก็ได้ปะ
กูพามาดูดาวตกเว้ย เพื่อมึงจะขอพรให้เขามึงหายบ้างไง
แล้วมึงดูพยากรณ์แล้วเหรอ ว่าวันนี้มันจะตก
ดูทำไมวะ ดาวตกมันก็มีทุกวันปะ
โอ้โหไอ้ควาย ดาวตกก็มีทุกวันแต่อยู่ที่ว่ามันจะให้มึงเห็นหรือเปล่า
เออน่า งั้นแสดงว่ามันก็มีโอกาสปะวะ นั่งดูไปเถอะ วันเนี้ยมีแน่
เฮ้ย เฮ้ย
เออ กูขอโทษว่ะ วันหลังเดี๋ยวกูดูพยากรณ์มาก่อนก็ได้
กูอยากโง่ได้เหมือนมึงว่ะ ที่เชื่ออะไรลมๆแรงๆก็ได้
ชั่วโมงที่สองอ่ะ ยังไม่มา ชั่วโมงที่สามอาจจะมาก็ได้ปะ ไม่ก็ชั่วโมงที่สี่ ห้า หก เดี๋ยวก็มา ก็เหมือนเข่ามึงอะ อาจจะไม่หายวันนี้ ถ้าเกิดมึงเชื่อ สักวันมันก็จะหายเว้ย
มึงนี่ควายอีกแล้วนะถ้าเชื่ออย่างเดียวแล้วหายอ่ะคนทั้งโลกแม่งก็ไม่ป่วยแล้วปะวะ
มึงอะดิควาย เกิดมึงเชื่ออย่างเดียวเนี่ยมันจะหายให้มึงไหม มึงก็กายภาพบำบัดไปด้วยดิวะ ถ้าเกิดมึงเชื่อ มึงก็จะสู้เว้ย แต่ถ้าเกิดมึงถอดใจตั้งแต่แรกเนี่ยนะ ทำยังไงก็ไม่หายหรอกเว้ย เออ กูถ่ายคลิปมึงตอนร้องไห้ไปด้วยดูปะ
เฮ้ย ใครร้องไห้ กูไม่ได้ร้อง
เอ้ยใช่เปล่าดูไหม อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวกูเอาให้ดู
เฮ้ยมึงลบไปเลยนะ
ถ้าเกิดมึงไม่ร้องเนี่ยมึงจะให้กูลบทำไมวะ
กูแค่ นั่งเฉย
แต่ว่าไหล่มึงโยกนะเว้ยแบบ
อ๋อก็กูเป็นนักกีฬาไงกูก็ต้องแบบยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ย
ที่มึงแบบสะอื้นสะอื้นแบบไหลโยก
กูสะอึกกูสะอึก เออกูลืมกินน้ำ
อ๋อ
เออนั่นแหละ เออนั่นนั่นแหละ กูสะอึก
ตกลงว่าคืนนั้นมึงยิงจริงใช่ไหม
มึงลืมกูเหอะ กูฝากมึงใช้ชีวิตที่เหลือข้างนอกด้วยนะ
มึงรู้ตัวอย่างมึงโดนหลอกมาเอาอะ